มัจจรินพุทธโอวาทอยู่ป่วยเป็นเออโรคเขาเรียกหมอเรียกหมอบอกเป็นวัยทองคืออาการมันจะนอนไม่หลับ บางครั้งจะปวดหัว มันบางครั้งเหมือนเครียดอะแต่ไม่ใช่หมอบอกเป็นวัยทองกินยาหมอแล้วก็ กินยาหมอแล้วก็อาการมันก็เป็นเป็นหายหายมันก็ไม่ดีขึ้นเป็นมาประมาณปีกว่าๆพอดีว่าเอิญแกแนะนำบอกว่าให้ลองกินเอนไซม์ตัวนี้เขาว่าเออกินแล้วจะดีขึ้นก็ลองลองเอามากินเออกินครั้งแรกก็รู้สึกอาการก็ดีขึ้นนอนหลับจากที่นอนนอนไม่ค่อยหลับก็นอนหลับกินไปประมาณสามสามกล่องเอออาการมันก็หายมันก็หายหายจากที่เคยมึนศีรษะมึนอะไรก็ก็เรียกว่าดีขึ้นค่ะคิดว่าครั้งแรกเลยอ่ะไม่เชื่อแต่พอกินแล้วเห็นผลว่าใช้ได้เออเชื้อเชิญคนที่เป็นโรคต่างๆอย่าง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 ดิฉันที่เป็นนี่คือวัยทองที่คนส่วนมากอายุประมาณสามสิบห้าขึ้นไปถึงสี่สิบกว่าเนี่ยจะเริ่มเป็นกันอ่ะกินตัวนี้หายแน่ๆดีแน่ๆค่ะรับรับรองค่ะใช้ได้เลยค่ะ